นิดนึงเราก็มาเจอกันนะคะในไลฟ์สดค่ะในเพจนะคะของธีรพรคลินิกโดยคุณหมอชลธิศซึ่งตอนนี้ค่ะก๊อฟแก๊ปอยู่กับน้องมิ้นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ถ้าใครได้ชมนะคะเมื่อไลฟ์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็จะเห็นนะคะว่าก๊อฟแก๊ปเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกับน้องมิ้นไปแล้ว วันนี้ค่ะหลังจากที่ทำตาสองชั้นนะคะแบบเป็นการแก้ไขนะคะจากการที่น้องมิ้นเนี่ยเคยไปทำตาที่คลินิกอื่นมา วันนี้เราจะนำภาพมาให้ดูด้วยนะครับแบบสดๆเลยว่าตอนไปทำอู้ อันนี้ ต้องบอกก่อนนี่ก๊อฟแก๊ปต้องขอพูดเยอะก่อนนิดนึงเพราะเมื่อกี้น้องใช้เสียงเยอะ
ใช่
อันนี้นะคะคือ การทำตาสองชั้นจากคลินิกอื่น ซึ่งน้องมิ้นเคยทำมาสองปีนะคะ ถึงจะมาทำที่ธีรพรคลินิกนะคะ บวมมากอันนี้นะคะแล้วปัญหาที่น้องมิ้นได้เจอก็คือว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงก็คือเหมือนว่าชั้นตาจะไม่เท่ากันเหมือนคนตาปรือฮะ นะฮะอันนี้คือหลังทำนี่คือบวมมากนะจากคลินิกอื่นแล้วก็ตอนนี้มาทำที่ธีรพรคลินิกนะคะครบเก้าวัน
ใช่ค่ะเก้าวัน
ใช่ไหมคะเดี๋ยวให้ให้คุณผู้ชมดูน้องมิ้นก่อนทำนะฮะ นี่ เห็นไหม สังเกตด้านนี้ จะปรือ นะฮะ แล้วก็ชั้นตาเห็นไหมฮะมีหลายชั้นมาก ซึ่งดวงตาเนี่ยจะทำให้ เราเนี่ยดูสวยขึ้นโง่เฮงดีขึ้นได้เลยนะฮะอันนี้เดี๋ยวคุยกับน้องมิ้นก่อนดีกว่าอันนี้อันนี้จากคลินิกเดิมก่อนนะคะนี่ภาพน้องมิ้นทำอันนี้ไปสองปีก่อนเนาะ
ใช่ค่ะประมาณสองปีกว่า
แล้วในรูปที่บวมนี่คือบวมหลังทำเลยทันทีหรือว่ากี่เดือน
อันนี้ อันนี้จะเป็นหลังทำทันทีค่ะแล้วก็อันเนี้ยประมาณสองสามวัน
ก็บวมอย่างนี้เลยเหรอ
บวมเลยแล้วก็บวมอีกประมาณสองอาทิตย์ค่ะ
น่ากลัวมากแล้วคุณจะใช้ชีวิตยังไงอ่ะ
ใช่ คือหลังจากที่ทำไปประมาณหนึ่งเดือนนะคะถึงจะแต่งหน้าได้
แสดงว่าช่วงนั้นก็คือรับงานไม่ได้เลย
ไม่รับงานเลยค่ะ
ส่งผลกระทบกับชีวิตก็คือว่าใช้ชีวิตก็ลำบากรับงานก็ไม่ได้แล้วตาก็ไม่รู้ว่าจะอักเสบไหมหรืออะไรไหมก็ต้องระวังอย่างอย่างเยอะเลย
ใช่ค่ะ
แล้วผลที่ได้จากการที่พอยุบบวมจากคลินิกเดิมที่ทำก็คือชั้นตาไม่เท่ากัน
ใช่ค่ะไม่เท่ากัน
อ๋อ
คือคือถ้าเห็นจากภาพนี้คือจะไม่เท่ากันตั้งแต่หลังผ่าตัดเสร็จแล้ว
ตั้งแต่แรกเลยเห็นไหมว่านี้จะจะมีความหนากว่า
ใช่
พอพอชั้นตามันโดนกรีดเอ่อโดยความไม่ได้ชำนาญอ่ะหรือว่าวัดองศาที่ดีนะฮะชั้นตาพอมันยุบตัวปุ๊บทุกอย่างมันจะกลับเข้าที่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์ที่ชำนาญนะฮะโดยเอ่ออย่างที่ธีรพรคลินิกนะฮะ
ใช่
อาจารย์หมอทุกท่านจะรู้รู้เลยนะว่าชั้นตาเดิมเราเป็นยังไงแล้วควรจะต้องทำแค่ไหนแล้วพอหลังจากนี้ปุ๊บบวมผ่านไปสองปีก็เลยมารู้จักธีรพร
ใช่ค่ะ
แล้วทำไปตอนนั้นเก้าวันนี้คือมีบวมมีอะไรไหมคะหลังทำ
ไม่บวมเลยค่ะแบบว่าประมาณสามวันแรกอาจจะมีแบบตุยๆนิดนึงแต่ว่าอาการช้ำอาการบวมอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้โอเวอร์เลยคือเหมือนแค่แบบแค่นอนร้องไห้เฉยๆแล้วตาบวมขึ้นมาค่ะ
อืม โอ้ แล้วต้องบอกนะคะว่าเป็นเคสแก้นะคะธรรมดามักจะต้องบวมกว่าเดิมแต่อาจารย์ชลธิศที่ได้บอกว่าวิธีเคสแก้เนี่ยจะไม่ได้ว่ากรีดยาวแต่จะกรีดลงไปนะครับประมาณหนึ่งถึง
ใช่ค่ะ
หนึ่งจุดห้า เซน นิดเดียวนะแล้วทำให้ชั้นตาเนี่ยชัดชัดขึ้นสวยขึ้นทั้งๆที่กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนาะต้องมีการปรับการทำอะไรเนี่ยเยอะแต่ด้วยการมองและประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปีเนี่ยทำมาเป็นแบบหมื่นๆแสนๆเคสแล้วเนี่ยจัดให้ได้เลยและบวมน้อยด้วย
บวมน้อยด้วย
นี่เก้าวัน
ห้าวันทำงานได้แต่งหน้าทำงานได้เลย
ไม่ได้บวมเป็นเดือนด้วย
ไม่ได้บวมเป็นเดือนค่ะ
อันนี้คือประทับใจมากน้อยแค่ไหนครับบอกคุณผู้ชมที่ชมไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เลย
คือตัวเองอาจจะประทับใจแค่หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ที่จริงแล้วช่างแต่งหน้าประทับใจสองร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
<laughs> เพราะว่าแต่งง่าย
ใช่เพราะว่าแต่งง่ายขึ้นจากเดิมเนี่ยตาสองชั้นเราไม่เท่ากันเขาก็เลยต้องติดเทรนค่ะ
โอ้
แล้วทีนี้พอทำไปปุ๊บอ่ะตาเท่ากันแล้วคือแต่งง่ายขึ้นชั้นตาชัดขึ้นฟาดเลย
ฟาดง่ายเลย ฉ่ำขึ้นเยอะแล้วต้องบอกก่อนนะคะว่าชีวิตจริงเนี่ยคือต้องบอกเลยว่าน้องมิ้นเนี่ยนะคะเป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็น
ใช่
เอ็ม ซี แล้วก็ยังเป็นนางงามด้วย
ใช่
คือแบบประกวดตามที่ต่างๆเพราะฉะนั้นอยู่บนเวทีสิ่งที่จะดึงดูดคนได้นอกจากรอยยิ้มคือดวงตา ตอนนี้ก็คือมั่นใจมากขึ้น
มั่นใจ
สูงเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
<laughs> เกือบเท่ากันน่ะเห็นไหมพอเรามีพร้อมทุกอย่างแล้วนะคะการทำนะคะในบางอย่างในใบหน้าของเราจะยิ่งขับให้เราเนี่ยดูดีมากขึ้น
ใช่
โงเ่เฮงดีขึ้นเพราะว่าตาปรือหรือว่ากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยนะคะชั้นตาไม่เท่ากันแล้วเหมือนคนแบบไม่มีพลัง หนังตามันจะตกชั้นตามันจะไม่ชัดเวลาพูดดวงตานะคะ ก้อนกลมๆในตาดำเราเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยพบกับแววตาที่ทำให้รู้สึกว่าจริงใจต่อผู้ที่เรากำลังพูดคุยอยู่ด้วยอยู่บนเวทีก็ส่ง eye contact ให้เพราะมันมันมันไม่ใช่เป็นการพูดแบบเกินจริงแต่นี่คือเรื่องจริง
นี่คือเรื่องจริงค่ะ
แล้วสองปีนั้นน่ะชั้นตาไม่เท่ากันพอทำไปปุ๊บเก้าวันนี่คือง่ายเลยชีวิต
ง่ายเลย easy เลย
จริงเหรอ easy เลย
คือช่างแต่งหน้ากรี๊ด
กรี๊ดเลย
กรี๊ดจริง
ชีวิตจริงก็กรี๊ดเลยตื่นมาสวยเลย
สวยเลย
ตอนนี้มีผู้ชมนะคะทั้งชาวไทยชาวต่างชาติก็ชมไลฟ์สดอยู่ธีรพรนะคะคลินิกโดยคุณหมอชลธิศ น้องมินต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงชวนเชิญชวนคนมาทำนิดนึงเราพูดตอนนี้เพราะเราได้สองภาษาเราต้องโชว์ skill
Uh, cause I already did the surgery last night days and today I got this beautiful eye. And if everyone interesting, you can visit here and get a consult from doctor.
อืม จริงๆ อ่ะ
I hope to see you.
เห็นไหมเห็นไหมที่คือพูดคุยเพราะว่าคนที่อยู่คนไทยนะคะที่อยู่ที่เมืองนอกนะคะทั่วโลกเลยหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยเขาสนใจในธีรพรเพราะว่ารู้เลยค่ะว่าผลลัพธ์ที่ออกมาเนี่ยจะต้องเป๊ะปังสวย
ใช่ต้องเป๊ะถึงยอมบินมา
นอกจากดวงตาแล้วนะคะที่นี่ก็คือ face lock นี่คือที่หนึ่งเลยนะฮะล็อกล็อกนิดล็อกหน่อยได้นะคะไม่ต้องคิดนะคะว่าการ
อืม
face lock นี่จะต้องแบบทั้งหมดบางคนล็อกนิดเดียวสวยเลยบางคนล็อกนิดนึงตรงช่วงนี้ก็ช่วยขับให้ใบหน้าเราดีขึ้นคือการที่ดึงไปทั้งหมดบางทีมันอาจจะสูญเสียความสวยในบางจุดเพราะว่าเราดึงไปหมดแต่อาจารย์แพทย์ที่นี่นะคะดูนะคะว่าจุดไหนที่มันบกพร่องดึงขึ้นไปนิดนึงเพื่อให้มันสวยขึ้นขับขึ้นแล้วอยู่ได้นานแผลน้อยเนาะน้องมิ้นบอกคนทางบ้านนิดนึงค่ะผู้หญิงผู้ชายที่กำลังดูไลฟ์สดนี้อยู่นะคะถ้าใครสนใจอยากมาแก้
อืม
ตาที่ทำไปแล้วพลาดนะ หรือว่าบางคนที่ยังไม่เคยทำควรมาที่ธีรพรคลินิก
ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะอัปเกรดความสวยความดูดีของตัวเอง ก็สามารถแวะเข้ามาได้ที่ธีรพรนะคะ เข้ามาปรึกษาก่อนก็ได้ค่ะว่าปัญหาเราเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วคือคุณหมอจะจัดการให้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบว่า
จริง
face lock ก็มีตาสองชั้นก็มีค่ะ
ใช่ อ่าหรือว่าก็ล็อกหางตาก็มี
ใช่เราหางตาแบบนิดๆอยากให้ตาแบบยกขึ้น
เฉี่ยวขึ้นดึกขึ้น
ใช่อย่างที่คุณหมอบอกว่าอะถ้าตาเราอะคือโค้งลงมันอาจจะดูแบบมันดูเศร้า
ใช่
คือเราอยากล็อกขึ้นไปสักนิดเดียวก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ
ทำได้ คือไม่ใช่ว่าแบบ foxy eye หรือว่าคนที่ไม่ชอบแบบไปร้อยหงร้อยไหมอย่างเงี้ย มันอาจจะอยู่ได้ไม่นาน แล้วอาจจะแบบเหินเกินจริง
ใช่
บางทีอาจจะทำให้เป็นแผลได้ การทำเหมือนกับว่าล็อกหางตานิดนึงนะที่ธีรพรคลินิกเนี่ยจะยกนะคะให้เหมาะกับรูปหน้าของคนไข้ที่มาเข้ารับบริการ คือไม่ใช่ดึงแบบเวอร์เลยแต่ต้องทำมากกว่าที่คุณต้องการนิดนึงเพราะต้องรอต้องรอช่วงที่มันยุบตัวแล้วมันจะลงมาพอดีฮะ
ไม่เวอร์ ใช่
มันจะช่วยให้เราเนี่ยดูสดใสแล้วก็ดูเป็นคนที่มีความมั่นใจได้ในชีวิต เพราะว่าหางตาที่ตกเนี่ยนอกจากโหงวเฮ้งไม่ดีแล้วปุ๊บนะฮะเวลามองมันจะเหมือนเรานอนน้อยเราโทรมมันไม่รับพลังงานมันไม่รับทรัพย์มันไม่รับแขกนะแบบนี้คือสวยขึ้นเวทีพร้อม ใครเห็นก็มองเลยว่าอุ๊ยสวยยิ่งกว่าดาราอีก เพราะคุณมาที่ธีรพรไงคุณมิ้น
ใช
เอ่ ออ่านี่ค่ะให้ดูก่อนจะจบไลฟ์นะคะ อันนี้คือทำที่คลินิกอื่นนะคะเมื่อสองปีที่แล้วก่อนที่จะมาเจอธีรพรคลินิก เมื่อได้มารู้จักกับธีรพรคลินิกนะคะ โดยทีมอาจารย์แพทย์นะคะ เฉพาะทางก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเก้าวัน ไม่บวมไม่มีเลือด สวยพร้อมแต่ง พร้อมเดิน นี่แต่งหน้าฉ่ำ
แต่งหน้าฉ่ำ
เดินกลับบ้านโชว์ความสวย
แต่ที่จริงคือลุกออกจากเตียงแล้วก็กลับ
<laughs> สวยเลย
กลับ บีที เอส เอง <laughs> คือมาเองมาเองกลับเอง
<laughs> ลุกเลย เห็นไหมอ่า เรามา bye bye คุณผู้ชมนะ ถ้าเกิดใครอยากสวยเหมือนน้องมินนะคะ ต้องมาที่ธีรพรคลินิก มั่นใจในธีรพรไหมคะ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
สุดท้ายเราต้องขอบคุณดีกว่า ขอบคุณทีมแพทย์ที่นี่ที่ดูแลนะคะดวงตาเราจะสวยแบบนี้
ใช่ค่ะ ก็ขอขอบคุณทีมแพทย์นะคะ ที่อัปเกรดความสวยให้กับมิ้นได้จนถึงแบบนี้
เอ้ยเข้ามาให้ดูตาใกล้ๆหน่อยได้ไหมว่ามีแผลมีอะไรไหมเก้าวันเนี่ย เห็นไหมแต่งหน้าได้เลยนะคะ ดูแลตัวเองได้ดี แผลน้อยมาก อาจารย์ลงแบบว่าประมาณหนึ่งเซนถึง หนึ่งจุดห้า เซนเองนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งกับของเก่าไม่จำเป็นต้องกรีดยาว ก็จะได้ชั้นตาชั้นตาที่สวย นี่แก้ปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงด้วยนะคะ ไม่ตาปรืออีกต่อไป สวยในแบบฉบับน้องมินนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องมินมากๆเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเสียงไม่มีเนาะเพราะว่าเมื่อกี้คุยกันยาว ขอบคุณค่ะ